ยามค่ำคืน ในภายในวัดโพธิ์สามัคคี ติดโซลาร์เซลล์ UFO ไปสี่ห้าดวง สวยงาม ยังไม่มีถนนหน้าวัด มีถนนเข้าวัด มีแต่ลูกรัง เมื่อก่อนยังไม่มีโซลาร์เซลล์ กลางคืนมืด จะเดินไปศาลาก็ต้องมีไฟฉาย ต้องเดินระมัดระวัง โครงการอุโบสถหลังเก่า กำลังบูรณะ ไฟโซลาร์เซลล์ สว่างหูสว่างตา มีไฟโซลาร์เซลล์ดูแล้วก็มันดูก็ไม่น่ากลัว ทางมาวัด มีไฟถนน ภายในวัดก็ติดโซลาร์เซลล์ซะ เอาแบบง่ายๆ ใช้ล้อรถยนต์ยางเก่าๆ มาเท เสาก็หน้า 2 หรือว่าหน้า 2 ครึ่ง สูงประมาณ 4 เมตร ชอบมุมไหนก็ย้ายไป ยังไม่ถาวร ยังไม่มีถนนคอนกรีต ยังเป็นลูกรัง ขาดอีกโคมหนึ่ง ต้องย้ายตรงนั้น ย้ายมาอยู่มุมนี้ บรรยากาศภายในวัด ฝนตกเพิ่งหยุดไป เสียงกบเสียงเขียดอยู่ข้างหลัง ฟังเสียง ฟังเสียงอึ่ง ฟังกบ อยู่ในป่า ในสวนป่า วันนี้ถือโอกาสมาถ่ายคลิปไลฟ์สดบรรยากาศยามค่ำคืน ภายในวัดโพธิ์สามัคคี ตำบลห้วยหิน อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ อีกทางฝั่งศาลา ได้ยินเสียงแมว แมวตัวผู้ เจ้าถิ่นกับแมวจร สงสัยจะกัดกันอีกแล้ว สถานที่หลังจากวันนี้ได้รับบริจาคถวายโซลาร์เซลล์พร้อมเสาจากเจ้าภาพแม่ทองอยู่ สุขวาจา ซื้อโซลาร์เซลล์มาห้าดวง ก็เลยไลฟ์สดให้โยมดู เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พ่อเชิดชัย สุขวาจา ที่ท่านเสียชีวิตไปหลายเดือนแล้ว ทำบุญอุทิศให้เรียบร้อย ถวายโซลาร์เซลล์มาห้าดวง มีหลายเจ้าภาพ คนละห้าดวง ห้าดวง ภายในวัดได้ไป 20 กว่าดวงแล้ว บรรยากาศร่มรื่น หญ้าเริ่มยาวแล้วหญ้า อุโบสถหลังเก่า นี่เสาใหม่ ขอโมทนาบุญกับเจ้าภาพ ซื้อจานโซลาร์เซลล์ UFO ประมาณโคมหนึ่งประมาณ 100 900 เกือบพัน โซลาร์เซลล์ไม่แพง แต่มันแพงเสาเนี่ยโยม แพงเสา เสาทั้งเทคอนกรีตทั้งเสา ประมาณ 1,000 กว่าบาท ค่าแรงด้วย เอาดินมาถมใหม่ ดูสภาพดินถมใหม่ ถ้ามีลูกรังลงอีก ฝนตกหยุดลงไปข้างหลังวัด ในป่า มีน้ำขัง ได้ยินเสียงอึ่งร้องระงมหลังวัด เข้ามาหาไม่ได้ เป็นเขตพระราชทาน เขตวัด มีแต่โซลาร์เซลล์ ขอยุติคลิปวัด ภายในวัด ถ่ายคลิปให้โยมดู เป็นคลิปติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่เจ้าภาพถวายมาห้าดวง เจ้าภาพหลายเจ้า แต่ว่าเจ้าภาพล่าสุดก็แม่ทองอยู่ สุขวาจา ถวายมาห้าดวง โยมก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ขอโมทนาบุญ ให้มีความสว่างในทางโลกและทางธรรม ไปไหนก็เจอแต่ทางสว่าง ไม่เจอมืดมน ขอให้แม่ทองอยู่มีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดหากไปเป็นตามชอบขนองธรรมแล้วก็ให้แม่ทองอยู่ และลูกหลานๆ และบุตรธิดา ให้มีความสุขเจริญยิ่งๆ ไป ถ่ายให้ดูตอนคืน ถ้าอยากเห็นตอนกลางวันก็มาดู ยังไม่ได้ติดชื่อ